ดีครับนักศึกษาทุกท่าน วันนี้กลับมานะครับในเลคเชอร์4นะครับ เรื่องของการรับข้อมูลเข้านะครับ แล้วก็การแสดงผลข้อมูลนะครับ ซึ่งต่อเนื่องจากเลคเชอร์3นะครับ ที่เราได้เรียนในเรื่องของการใช้ตัวแปรชนิดต่างๆนะครับ ซึ่งเราก็ได้ทดลองเขียนโปรแกรมนะครับ ให้แสดงผลข้อมูลมาบ้างแล้วนะครับ โดยใช้คำสั่ง printf นะครับ โอเค ในครั้งนี้นอกจากจะใช้คำสั่งแสดงผลข้อมูลนะครับคำสั่งพื้นฐาน printf นะครับ เรามีคำสั่งที่ใช้แสดงผลข้อมูลอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือคำสั่ง put string อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเรายังนะครับมีการนำคำสั่งในการรับข้อมูลนะครับ เนื่องจากการเขียนโปรแกรมต่างๆเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีการนำข้อมูลนะครับหรือมีการป้อนข้อมูลโดย user นะครับ หรือว่าผู้ใช้งานเนี่ยผ่านทางคีย์บอร์ดของคอมพิวเตอร์นะครับ เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการนำข้อมูลผ่านพวกเซ็นเซอร์พวกอะไรพวกนั้นนะครับ อันนั้นก็คือจะไป Advanced อีกทีนะครับ โอเคนะครับ ก็วัตถุประสงค์ของการศึกษาในครั้งนี้ก็จะต้องสามารถแสดงข้อมูลที่ต่างๆ ออกทางจอภาพได้นะครับ ข้อมูลที่เรากำลังจะพูดถึงนี้ก็อย่างเช่น ข้อมูลที่เป็นข้อความ ข้อมูลที่เป็นตัวเลขครับ ข้อมูลที่เป็นเลขทศนิยมนะครับ หรือว่าอักขระต่างๆนะครับ 2 สามารถกำหนดรูปแบบนะครับ รูปแบบในที่นี้ก็คือรูปแบบที่จะแสดงผลนะครับ ว่ามันมีรูปแบบชนิดไหนบ้าง เช่น จะให้มันแสดงผลอยู่ตรงกลางจอนะครับ เราต้องใช้คำสั่งอะไรนะครับ จะใช้แสดงผลจากซ้ายไปขวา จะต้องใช้คำสั่งอะไร จากขวาไปซ้าย จะต้องใช้คำสั่งอะไร ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถเขียนโปรแกรมรับข้อมูลได้นะครับ โปรแกรมแรกคำสั่งแรกนะครับ เรามาดูก่อน เป็นคำสั่ง printf นะครับ ที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับคำสั่ง printf เนี่ยนะครับ รูปแบบของมันที่เราใช้นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะใช้คำสั่ง printf นะครับ แล้วก็วงเล็บนะครับ ตรงนี้เขาจะบอกว่าเป็น format string แล้วก็ comma แล้วก็ data list format string นี่คืออะไรนะครับ format string นี่ก็คือรูปแบบนะครับที่เราจะให้แสดงค่าตัวแปรนะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าเป็น data list ตรงนี้เป็นตัวเลขนะครับ ซึ่งมันจะต้องลิงก์กับ format string ตรงนี้ หรือเป็นข้อความ นะครับ มันก็จะต้องลิงก์กับ format string ตรงนี้เช่นกันนะครับ มันจะไม่ใช้แค่ double quote แล้วก็พิมพ์นะครับ ข้อความไปตรงๆแล้วนะครับ มันจะต้องมีการใช้ format string เนี่ยนะครับ ในการแสดงผลค่าตัวแปรต่างๆแล้วนะครับคำสั่ง printf ก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี format string ที่ใช้บ่อยๆนะครับ ก็จะสรุปมาไว้ในสไลด์นี้แหละนะครับ มันก็จะมีเรื่องของ backslash n นะครับ ก็คือการกำหนดให้ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ โดยเราจะต้องเอา backslash n เนี่ยนะครับ มาใส่ใน format string นะครับ สมมุติว่าผมมีคำสั่ง printf นะครับ แล้วผมให้พิมพ์คำว่า hello ตรงนี้นะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ผมใช้คำสั่ง backslash n นะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากนี้มันจะขึ้นบรรทัดใหม่ทันทีนะครับ ไม่ว่าผมจะพิมพ์ข้อความตัวไหน หรือว่าจะเป็นตัวแปรที่จะแสดงผลนะครับ มันจะพิมพ์ขึ้นบรรทัดใหม่ทันทีนะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบของการใช้ backslash n นะครับ backslash t นะครับ เป็นการกำหนดให้เว้นไป1แท็บเหมือนเราเคาะแท็บนะครับ ไป1ครั้งนะครับ มันก็จะเว้นให้เราไป 8 อักขระหรือว่า 8 ตัวอักษรนั่นเอง backslash v นะครับกำหนดให้เว้นไป 1 แท็บแนวตั้งนะครับ ก็คืออันนี้จะคล้ายๆกับ backslash t แต่ว่าจะเหมือนที่เรากด enter ลงมา 8 ครั้งนะครับ ก็คือเว้นไปแนวตั้ง 1 แท็บนะครับ หรือว่า 8 เคาะนั่นเองนะครับ backslash b นะครับ ก็คือถอยหลัง 1 ตัวอักษรนะครับ backspace นะครับ เหมือนเรากด backspace ไป 1 ครั้งนะครับ backslash a นะครับ ก็คือการส่งเสียงปิ๊บ 1 ครั้งนะครับ ก็คือถ้ามันมีลำโพงเนี่ยนะครับ เราสามารถใช้ตัว backslash a ในการให้มันปิ๊บเสียงปิ๊บ 1 ครั้งนะครับ backslash f นะครับ เป็นการขึ้นหน้าใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นการขึ้นหน้าใหม่ backslash r เป็นการย้ายเคอร์เซอร์กลับไปที่ต้นบรรทัดนะครับ backslash dash นะครับ ก็คือพิมพ์เครื่องหมายนะครับ อันนี้เป็นการพิมพ์เครื่องหมาย double quote หรือว่า dash ตัวเดียวนะครับ อันนี้พิมพ์ 2 ตัว อันนี้พิมพ์ backslash 1 ตัว แล้วก็ backslash 0เนี่ยก็คือเป็นค่าว่างหรือว่าค่า null นั่นเองนะครับ ส่วนที่จะใช้บ่อยๆนะครับ ที่เราจะต้องนำไปใช้บ่อยๆ ก็เป็น backslash n ตรงนี้นะครับ backslash n นะครับ ที่จะใช้บ่อยๆนะครับ แล้วก็อาจจะมี backslash t บ้างนะครับ ส่วนเสียงนี่อาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ โอเค พอเรารู้จัก format string แล้วนะครับ เราก็มาดูว่าเราจะใช้คำสั่ง printf ได้ยังไงนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการใช้คำสั่ง printf แบบง่ายๆนะครับ ผมมีนะครับบรรทัดแรกเนี่ยนะครับ ผมก็ include standard io เข้ามานะครับ standard io เข้ามา จากนั้นผมก็ประกาศฟังก์ชัน main นะครับ เป็น int main นะครับวงเล็บเปิดปิด แล้วใช้ปีกาเปิดนะครับ ครอบนะครับ ตัวคำสั่งผมไว้นะครับ แล้วผมก็จะประกาศตัวแปรนะครับ ชนิดข้อความนะครับ ซึ่งเราเคยเรียนกันไปแล้วนะครับ ในบทที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ การประกาศตัวแปรชนิดข้อความนะครับ ซึ่งเราจะใส่ขนาดหรือไม่ใส่ก็ได้นะ ตรงนี้ใส่ไม่ได้ ใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ผมให้ค่าเริ่มต้นเป็นค่า hello world นะครับ ค่า hello world นะครับ จากนั้นผมก็ใช้คำสั่ง printf นะครับ ในบรรทัดที่ 5 เนี่ยนะครับ ในการ print my name is Ronaldo backslash n นะครับ แสดงว่าหลังจากที่มัน print คำว่า my name is Ronaldo เนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ตรงบรรทัดที่6เนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ โดยบรรทัดที่6เนี่ยผมใช้ format string เป็น %s นะครับ เดี๋ยวจริงๆจะมีlist ของ format string ให้พวกเราดูนะครับ ในหน้าถัดไปนะครับถูก format string ตัวนี้ถูกครอบไว้ด้วย double quote นะครับ แล้วเราก็เอาตัวแปรนะครับ message เนี่ยมาแสดงผล message ของเราเก็บค่าเริ่มต้นก็คือ hello world ไว้นะครับ ดังนั้น hello world ก็เลยต้องถูกแสดงในบรรทัดต่อมานั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆ ของการใช้คำสั่ง printf แล้วก็การใช้คำสั่ง format string นะครับ แสดงผลตัว variable หรือว่าตัวแปรนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นรหัส หรือว่ารูปแบบข้อมูลนะครับ ที่เราจะใช้นะครับในการแสดงผลหรือ format string ที่เรากำลังจะพูดถึงนะครับ ถ้าต้องการให้มันแสดงค่าตัวแปรนะครับ ที่เป็นจำนวนเต็ม เราก็ใช้ %d นะครับ เป็นจำนวนเต็มนะครับ อย่างเช่นเราประกาศตัวแปรเป็น int a เท่ากับ 5 อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราจะแสดงค่า a เนี่ยออกที่หน้าจอเราก็ต้องใช้ %d นะครับ printf นะครับ %d นะครับ แล้วก็ double quote ปิด แล้วก็ a ตามด้วย semicolon เลยนะครับ อันนี้ก็คือการใช้ %d นะครับ อ้าว ถัดมาก็จะเป็นตัวที่2นะครับ ตัวที่2จะเป็น %f นะครับ %f ใช้ตอนไหนนะครับ %f เนี่ยจะใช้กรณีที่เป็นจำนวนจริงที่เป็นทศนิยมนะครับ อย่าลืมว่าเป็นทศนิยม ทศนิยมนะครับ ถ้าสมมติว่าผมมี a เท่ากับ 3.5 นะครับ สมมุติว่าผมประกาศตัวแปรอันใหม่ นะครับ ผมประกาศเป็น float แล้ว สมมติตัวนี้ผมประกาศเป็น float ตัวเล็กนะครับ L เป็น float a นะครับ เท่ากับ 3.5 นะครับ float a เท่ากับ 3.5 ดังนั้น format string ตรงนี้นะครับ จะต้องเป็น %f นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะใช้แสดงข้อมูลที่เป็นจำนวนทศนิยมนะครับ เป็นทศนิยมนะครับ ถัดมา %c นะครับ %c ใช้ตอนไหนครับ %c ใช้ในกรณีที่เราต้องการแสดงอักขระแค่1ตัวนะครับ อย่างเช่น A B C นะครับ เราก็ต้องใช้ %c นะครับ ในการแสดงนะครับ %s ใช้ในกรณีที่เราต้องการแสดงข้อความนะครับ ซึ่งเป็นตัวอย่างข้อเมื่อกี้ไปแล้วนะครับ ก็คือข้อความอย่างเช่นชื่อเรานะครับ มีข้อความในหลายอักขระนะครับ รวมกันในข้อความอันนี้คือใช้บ่อยมากนะครับ เราต้องใช้เป็น string นะครับ หรือว่า %s เนี่ยนะครับ ถัดมาเป็น %ld นะครับใช้แสดงผลข้อมูลที่พิมพ์เป็นตัวเลขจำนวนเต็มแบบยาวนะครับ หรือว่า long นั่นเองนะครับ %g นะครับ ใช้แสดงชนิดข้อมูล ที่พิมพ์ตัวเลขจำนวนจริงนะครับ %e นะครับใช้แสดงผลในรูป exponential exponent หรือว่า exponential นั่นเอง %i ก็จะคล้ายๆกับ %d นะครับคล้ายๆกันเป็นจำนวนเต็มนะครับ %o นะครับใช้ กรณีที่ตัวแปรนั้นเก็บเลขฐาน 8 อยู่ %x นะครับใช้กรณีที่เก็บฐาน 16นะครับ %x เนี่ยเก็บฐาน 16 %u นะครับใช้กรณีที่ต้องการแสดงผลจำนวนเต็มนะครับโดยไม่คิดเครื่องหมายนะครับถ้าเครื่องหมายบวกลบมาไม่เกี่ยวนะครับมันก็แสดง นะครับโดยไม่คิดเครื่องหมายแล้วก็ %p นะครับตรงนี้จะใช้แสดงค่าตำแหน่ง ตัวชี้หรือว่า pointer นะครับซึ่ง pointer นี่เราจะเรียนในบทท้ายๆเลยนะครับแสดงเรายังไม่ได้ใช้ตัว %p นะครับในการ ใช้งานร่วมกับคำสั่ง printf นะครับ เอาละรูปแบบ format ตรงนี้มันก็จะต้องถูกมันสามารถนำไปใช้กับ ในการรับข้อมูลได้ด้วยนะครับหรือใช้ร่วมกับ คำสั่งพวก scanf นะครับ เราก็จะใช้รูปแบบ format นี้ได้เหมือนกันนะครับ ตัว format string ที่เราใช้บ่อยๆนะครับ ที่ใช้บ่อยๆที่เราต้องจำให้ขึ้นใจเลยเนี่ยนะครับก็จะมี อยู่ไม่กี่ตัวนะครับมีอยู่ไม่กี่ตัว นะครับตัวที่ใช้บ่อยๆเลยก็จะเป็น %d นะครับ %f นะครับ %c %s นะครับแล้วก็ %p นะครับแต่ยังไม่ใช้ช่วงตอนนี้นะครับตัวนี้ก็คือใช้บ่อยมากนะครับ ดังนั้นเราก็ควรจะ ท่องจำหรือว่า ใช้คล่องนะครับตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง กรณีที่เรามีคำสั่ง printf นะครับให้มัน print ค่าข้อมูลออกทางหน้าจอหลายๆ ตัวแปรพร้อมกันนะครับแต่มันจะจับคู่อย่างนี้นะครับ สมมุติว่าตัวมีเปอร์เซ็นต์ อะไรสักอย่างต้องการแสดงผลนะครับมันจะจับคู่กับตัวที่1นะครับ variable 1นะครับคู่ที่1นะครับแสดงว่าถ้าเรามี3ตัวแปรเราก็ต้องจับคู่ให้ครบ3ตัวนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่2นะครับไม่สลับกันนะครับตรงนี้ คู่ใครคู่มันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่3 นะครับเป็นตัวที่ 3 ซึ่งมันก็ต้องลิงก์กันนะครับ ข้อมูลอันไหนที่จะแสดงค่าสมมติว่าเป็นข้อความอันนี้ก็ต้องเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรครับ ต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ s นะครับ ถ้านี้เป็นจำนวนเต็มก็ต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ d นะครับ หรือถ้านี้เป็นทศนิยมนะครับ ก็ต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ f นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่ผมนำมาให้ดูนี่นะครับ ผมมีตัวแปรนะครับในบรรทัดที่ 4 เนี่ยผมประกาศตัวแปรเป็น char message underscore 1เนี่ยนะครับเป็น number 1นะครับ แล้วในบรรทัดที่ 5 เนี่ยนะครับ ผมประกาศตัวแปร int นะครับ ชื่อ value 1เนี่ยเท่ากับ 5 ก็คือเป็นค่าเริ่มต้น 5 นะครับ แล้วผมมีตัวแปรในบรรทัดที่ 6 เนี่ยผมประกาศตัวแปร float หรือว่าทศนิยมเนี่ยนะครับเป็น value 2 เท่ากับ 3.14 เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ 3.14 แล้วในบรรทัดที่ 7 เนี่ยผมต้องการนำตัวแปรทั้ง 3 ตัวมาแสดงผลพร้อมกันในบรรทัดเดียวกันนะครับ โดยมีการเว้น 1 ครั้งหรือเคาะ 1 ครั้งนะครับ ผมก็เอา format string เนี่ยนะครับ มาวางเรียงกัน แล้วก็เคาะ 1 ครั้งนะครับโดยผมจับคู่อย่างนี้นะครับ คู่ที่1 %s นะครับ ผมใช้ %s เพราะว่าตรงนี้มันเป็นข้อความนั่นเองนะครับ ผมก็เลยต้องใช้เป็น %s จับคู่กับตัวแปร message ในคู่ที่ 2 นะครับ value 1เนี่ยมันเป็นจำนวนเต็มนะครับ มันไม่ใช่ทศนิยมเป็นจำนวนเต็มนะครับ ผมก็เลยต้องใช้ %d ในการจับคู่ให้กับ value 1 อันสุดท้ายเนี่ยนะครับ ผมใช้ %f ก็เนื่องมาจากว่าบรรทัดที่ 6 เนี่ย ผมประกาศตัวแปรเป็นชนิดทศนิยมนะครับ ชื่อ value เนี่ยนะครับ2 value underscore 2เท่ากับ 3.14 นะครับ ผมก็เลยต้องประกาศตัวแปรใช้ format string เป็น %f นะครับ ถ้าเราจะเห็นว่าตัว %f เนี่ย มันจะเป็นค่า default ให้เราก็คือเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับตรงนี้ แม้ว่าเราจะให้ค่าเริ่มต้นมันแค่ทศนิยม 2 ตำแหน่งก็ตามนะครับ เมื่อเราใช้ %f เดียวๆเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นค่า default ทศนิยม 6 ตำแหน่งให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ ถึงแม้จะไม่มีค่ามันก็จะเติมศูนย์ให้เราให้ครบ 6 ตำแหน่ง ดังนั้นถ้าเราต้องการที่จะแสดงแค่ทศนิยม 2 ตำแหน่ง เราสามารถจะทำได้โดยใช้คำสั่งเปอร์เซ็นต์ จุดนะครับทศนิยมกี่ตำแหน่งที่เราต้องการใช้ สมมติ 2ตำแหน่งเราก็เป็นจุด2 f ถ้าต้องการโชว์ 3ตำแหน่งนะครับ เราก็ใช้เปอร์เซ็นต์จุด3 f เป็นต้นนะครับ มันก็จะสามารถแสดงค่าทศนิยมตามที่เราต้องการได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ใส่เลยเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นค่า default ให้ นะครับ เราจะเห็นว่าเวลาที่มันแสดงผลเนี่ยนะครับ ในบรรทัดที่ 7 เนี่ย มันก็จะเรียงกันมานะครับ เป็น number 1 แล้วก็เคาะ 1 ครั้งเลข 5 นะครับ เคาะ 1 ครั้ง 3.14 ถ้าเราต้องการให้มันขึ้นบรรทัดใหม่ สมมุติว่าเราแสดง number 1 แล้วนะครับ แล้วต้องการให้ 5 เนี่ยมันขึ้นบรรทัดใหม่เราทำไงครับ เราก็ต้องใส่ backslash n นะครับ คั่นระหว่าง %s ตรงนี้นะครับทันไหมครับ เราจะใส่ backslash n คั่นไว้นะครับ เพื่อที่จะบอกว่าหลังจากตัว number 1เนี่ยนะครับ ให้ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ แล้วก็สามารถทำได้นะครับ โดยการใช้ backslash n คั่นไว้นะครับ คั่นไว้ตรงไหนครับ คั่นไว้ระหว่าง format string ตรงนี้นะครับ ผมก็ใส่ backslash n ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นบรรทัดใหม่ให้ผมหลังจากเจอ backslash n นะครับ ง่ายๆ แค่นี้นะครับ ถัดมานะครับ นอกจากคำสั่ง scanf โทษทีคำสั่ง printf ที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยนะครับ มันก็จะมีคำสั่งที่ใช้แสดงข้อความออกทางหน้าจออีกคำสั่งหนึ่งก็คือคำสั่ง put นะครับ put เนี่ยแปลตามตัวก็คือวางนะครับ วาง string หรือ put s เนี่ยนะครับ ก็คือวาง string นะครับ ก็คือ put ไปที่หน้าจอก็คือแสดงผลที่หน้าจอนั่นแหละนะครับ เราสามารถแสดงค่าตัวแปรที่เป็นชนิดข้อความได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องมี double quote ตรงนี้ หรือถ้าเราต้องการใส่ข้อความไปโดยตรงนะครับ โดยไม่ได้ผ่านตัวแปรนะครับ เราก็ใส่ double quote แล้วก็ข้อความ แล้วก็ double quote ปิดอีกครั้ง ตามด้วยวงเล็บปิด semicolon นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าผมมีในบรรทัดที่ 4 นะครับ ผมประกาศตัวแปร message hello world นะครับ hello world นะครับ จากนั้นผมก็ใช้คำสั่ง put string นะครับ หรือว่า put s เนี่ยนะครับ show message ตัวแปร message นะครับ แต่บรรทัดที่ 6 เนี่ยนะครับ ผมไม่ได้โชว์ตัวแปรนะครับ ผมใช้ข้อความใส่ไปโดยตรงก็คือ my name is Ronaldo นะครับ นั่นหมายความว่าบรรทัดที่ 6 เนี่ยมันก็จะแสดงคำว่า my name is Ronaldo และขึ้นบรรทัดใหม่ให้ด้วยนะครับ ซึ่งข้อดีของการใช้คำสั่ง put string หรือว่า put s เนี่ยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ backslash n ในการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ มันสามารถขึ้นบรรทัดใหม่ให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่เราใช้คำสั่ง puts นะครับ ถัดมานะครับเป็นการแสดงชนิดของข้อมูลนะครับ ที่กำหนดรูปแบบการแสดงผลนะครับ เป็นการจองพื้นที่หน้าจอนะครับ การจองพื้นที่หน้าจอนะครับ จองยังไง ตรงนี้จะต้องเป็นตัวเลข ตรงนี้เป็น format string ที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะครับ ไอ้ %d %s %f อะไรพวกนั้นนะครับ การใช้งานมันมีอยู่ว่า m ตัวนี้นะครับ มันจะต้องเป็นตัวเลข ตั้งแต่ตัวเลข 1 ไปจนถึงตัวเลขอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นตัวเลขจำนวนบวก นั่นหมายความว่ามันจะจองพื้นที่หน้าจอนะครับ ชิดทางด้านขวาของพื้นที่ส่วนที่จองไว้นะครับ อย่างเช่นเราจองไว้ 20 นะครับ มันก็จะหน้าจอเราเนี่ยนะครับ มันก็จะจองไว้ถึง 20 แล้วเราก็มันก็จะแสดงค่อยแสดงผลข้อมูลนะครับ ส่วนถ้ามันเป็นเครื่องหมายลบนะครับ ถ้าเป็นเครื่องหมายลบนะครับ มันก็จะใช้การจองเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะจองไป m ตัวอักษรนะครับ แล้วค่อยแสดงผลข้อมูลเริ่มจากซ้ายไปขวานะครับ ถ้าเป็นจำนวนบวกเริ่มจากขวาไปซ้ายนะครับ ตรงนี้ไม่สับสนนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนะครับบรรทัดที่ 4 เนี่ยผมไม่ได้จองหน้าจอนะ ก็คือให้มันพิมพ์ 1 2 3 4 5 7 8 9 0 1 2 3 4 5 7 8 9 0 เพราะว่าผมต้องการที่จะใช้วัดว่ามันจองไปกี่ตัวอักษรนะครับ จากนั้นบรรทัดที่ 5 ผมใช้คำสั่ง printf นะครับ backslash n %20d 46 นะครับ ตรงนี้ผม mark ไว้นะครับ เป็นดอกจันเนี่ยนะครับ แสดงว่ามันต้องจองหน้าจอผมเนี่ยนะครับ เคาะไป 20 ตัวอักษร แล้วค่อยแสดงค่า 46 ดอกจัน จากขวาไปซ้ายนะครับ จากขวาไปซ้ายนะครับ ก็คือจากขวาตรงนี้ไปซ้ายนะครับ มันจองไป 20 ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 9 0 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ตรงนี้นะครับ 20 นะครับแล้วใช้ดอกจันเป็นตัวตั้ง นะครับในบรรทัดที่ 21 แล้วนับมา 2 อันนะครับก็คือ 46 นั่นเอง นะครับ บรรทัดที่ 6 คืออะไร บรรทัดที่ 6 คราวนี้แทนที่จะเป็นเครื่องหมายบวกดันเป็นเครื่องหมายลบแล้วนะครับเป็นลบ 20 นะครับ ลบ 20d ดอกจันนะครับแล้วก็ 46 นั่นหมายความว่ามันจะต้องจองหน้าจอไป 20 เหมือนกันนะครับแล้วก็พิมพ์ดอกจันก่อน นะครับเพราะว่าดอกจันเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องเขานะครับดอกจันมันก็ อยู่ข้างในนะครับ แต่ค่าตัวเลขนะครับค่าตัวแปรหรือตัวเลขที่มันจะแสดงผลเนี่ยมันเริ่มจะแสดงจากซ้ายไปขวานะครับเริ่มแสดงจากซ้ายไปขวาแต่หน้าจอตรงนี้มันจองไว้โดย คำสั่งลบ 20d นะครับรวมกับค่าที่จะแสดงด้วยนะครับแต่ไม่รวมดอกจันนะครับไม่รวมดอกจัน นะครับทันนะครับตรงนี้ จากนั้น บรรทัดที่ 7 เนี่ย นะครับเราใช้คำสั่ง printf เหมือนกัน นะครับ printf %3d นะครับดอกจัน นะครับ มันก็จองไป 3 นะครับ 1 2 3 แล้วก็พิมพ์ดอกจันแล้วก็ นะครับแสดงข้อความหรือตัวเลขเนี่ยจากขวามาซ้ายนะครับ 46 นะครับซึ่งต้องรวมค่าตัวเลข 2 หลักด้วยนะครับแสดงว่ามันจองไป 3 หลักอันนี้ก็ถูกต้องนะครับ คราวนี้ในบรรทัดที่ 8 เนี่ยมันเกิดกรณีที่ว่ามันจองไว้แค่ 3 นะครับแต่ตัวเลขเนี่ยมันมี 5 มันมีตั้ง 4 หลักนะครับ ในความเป็นจริงเราอาจจะมองว่าเฮ้ยมันจองแค่ 3 มันจะเพียงพอเหรอในการที่จะ แสดงค่านะครับ ตัวโปรแกรมมันก็จะ ขยับให้เราโดยอัตโนมัตินะครับถึงแม้ว่าเราจะจองไว้ 3 นะครับแต่มันจะต้อง แสดงค่าให้เพียงพอนะครับมันก็เลยต้องขยับ นะครับก็คือเพิ่มมาให้เราโดยอัตโนมัติก็คือแสดงค่า 2550 เนี่ยนะครับซึ่งเป็น 4 หลักเนี่ย แล้วก็พิมพ์เครื่องหมายดอกจัน นะครับ ก็ สามารถใช้งานได้นะครับเราก็แทนที่จะให้มันแสดงแค่อยู่ทางซ้ายไปขวาอย่างเดียวนะครับเราก็สามารถใช้คำสั่ง ที่เป็น ตัวเลขอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับหรือว่าเป็นลบตัวเลขอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับในการที่จะจองพื้นที่หน้าจอ หรือว่าการเคาะอักขระนั่นเอง นะครับ ถัดมานะครับเป็นการใช้งานเหมือนกันกับแบบแรกนะครับแต่แทนที่จะเป็น %d หรือเปอร์เซ็นต์ตัวเลขแล้วก็ d กับใช้ %c นะครับ %c ในการแสดง อักขระนะครับแล้วก็ %s ในการแสดงข้อความ นะครับในการแสดงข้อความ นะครับเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะแสดงข้อความหรือแสดงอะไรก็ช่างนะครับ ถ้าเราเป็นตัวเลขเป็นบวกนะครับ มันก็จะจองหน้าจอไปให้เรานะครับ อย่างเช่นบรรทัดที่ 5 เนี่ย เราจองไป 20 นะครับ ตัวอักษรนะครับ มันก็จะจองไปแล้วก็ค่อยพิมพ์ตัว C นะครับ จากขวามาซ้ายนะครับ ถ้าลบ 20C นะครับ มันก็จะแสดง มันก็จะจองหน้าจอไปนะครับ 20อักขระ แล้วพิมพ์จากซ้ายมาขวานะครับ ส่วนอันที่ 7 เนี่ยนะครับ มันใช้เป็น string นะครับ จองไป 10 แล้วพิมพ์คำว่า pro จากขวาไปซ้ายนะครับ programming นะครับ มันจองนะครับไว้ 10 นะครับ มันก็พิมพ์ว่า programming นะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่ part 2นะครับ